สบายดี สบายดีกันหมดทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องแฝดบอมยูเด้อ ก็คือมื้อนี้เนาะ น้องบอมน้องยูสิพาทุกคนไปหลิ้นบุญธาตุหลวงเนาะทุกคน
แม่นแล้ว ก็คือบุญธาตุหลวงเป็นบุญที่ใหญ่ที่สุดของประเทศลาวเฮาเลยก็ว่าได้เนาะ เป็นจุดสำคัญเนาะทุกคน
แม่น เพราะว่าพระธาตุหลวงแม่นจุดสำคัญของประเทศลาวเฮาเลยเนาะทุกคน
แล้วเพิ่นก็ได้จัดเฮ็ดบุญนมัสการพระธาตุหลวงขึ้นเนาะทุกคน แล้วมื้อนี้เนาะ น้องบอมน้องยูสิพาทุกคนไปเที่ยวชมเบิ่งเนาะ แม่น ก็คือเพิ่นจัด เพิ่นเปิดมารวมหมด 5 มื้อเนาะน้องบอมเนาะ แต่ว่ามื้อนี้หั้นเพิ่นหลิ้นไปแล้วสองมื้อเนาะทุกคน แล้วมื้อนี้เนาะ น้องบอมน้องยูหากะสิได้พาทุกคนไปหลิ้นเนาะทุกคน
แม่น มื้อของบุญพระธาตุหลวงแท้ๆ แม่นมื้อวันที่ 27 เด้อทุกคน ตรงกับมื้อวัน <laughs> ออกมาเบิ่งเนาะ ตรงกับมื้อวันจันทร์เนาะทุกคน แล้วมื้อนี้น้องบอมน้องยูสิพาทุกคนไปชมบรรยากาศบุญธาตุหลวงเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ได้ยินเพิ่นว่าจัดหนักจัดเต็มแต่ปีนี้นะน้องยู
แฮงปีนี้นะ เพราะว่าหนึ่งมาโควิดก็บ่มีเนาะทุกคน แม่น สองมาก็คือแบบหลายอันหลายแนวเลยเนาะบอมเนาะ แล้วเพิ่นก็เลยว่าจัดใหญ่จัดเต็มขึ้นมาเลยปีนี้นะ แล้วเพิ่นก็บอกว่าคนหลายแฮงเนาะบอมเนาะ แม่น มีอันพี่ข้างห้องเพิ่นอันขี่รถกายมา เพิ่นว่า โอ้ย ไปบ่ได้เลยทางนั้น
ปิดทางเนาะทุกคน
ปิดทางเลย คนจนเต็มแน่นหนาเลย มื้อนี้น้องบอมน้องยูสิพาทุกคนไปชมเบิ่งเนาะ พาทุกคนเว้ามาแล้วเป็นตื่นเต้นขนาดเลย เพราะว่าครั้งแรกของน้องบอมน้องยูสิพาทุกคนไปบุญธาตุหลวงเนาะ
แม่น ไป เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใด
เบิ่งบรรยากาศตอนนี้ก็คือบอกเลยว่า รถติดหลายแฮงทุกคน ทุกคน ตอนนี้เฮากะย่างมา บ่ ตอนนี้เฮาย่างมา ล่าสุดเฮาย่างมาแล้ว เนื่องจากว่าอยู่พี้เนาะ เฮาย้านรถติดหลาย เฮาก็เลยว่าจอดรถอยู่พุ้นเนาะทุกคน
ย้านบ่มีบ่อนจอดรถ
แม่น แต่ว่ามาแล้ว โอ้ คนหลายแท้หลายว่า เบิ่งแม พุ้นนะ อันนี้ก็เป็น อยู่ฟากนี้ก็สิเป็นพระธาตุหลวงเนาะ เฮาก็สิย่างโอ้มาทางพี้เด้อเนาะทุกคน ย่างเข้าไปพุ้น
ที่เหลียวไปสิเห็นแต่จอมธาตุหลวงเนาะ เพราะว่าเครื่องฮ้านอีหยังเขาเจ้าตั้งฮ้านหลาย มันจึงบังเนาะน้องยูเนาะ คนก็หลายแฮง แล้วตอนนี้เฮาสิพาทุกคนไปเลาะโซนอันกลางทางก่อนเนาะ จึงเข้าไปโซนอยู่ในเนาะทุกคน
ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งเนาะ ก่อนจะเข้าในงานเนาะ เพิ่นกะมีการกวดเข้ากวดสอบออกแบบนี้เนาะทุกคน หายห่วงเลยนี่
คับคั่งหนาแน่นแล้ว ฉะนั้นในการพักลงกันในแต่ละ
นี่ทุกคน ตอนนี้เฮาก็ย่างเข้ามาในแล้ว รู้สึกแบบ โอ้ คนหลายแฮงเนาะ
เครื่องก็หลายเนาะ แม่น บ่ฮู้ว่าสิซื้ออีหยัง เพราะว่าบ่มีเงิน
อันนี้แค่โซนแรกเลยทุกคน คันโซนที่แบบคนหลายๆ หน่อยนึงหั้นนะ จะย่างแบบอัดกันเลย ติดๆ กันเลย
แม่น ขนาดน่าจะโซนอยู่ในๆ พุ้นเนาะ เพราะว่าคนน่าจะหลาย ทุกคน และที่สำคัญนะ ถ้าไผแบบมา มาแบบ อีหยังก็ปีนี้น่ะ มันคักก็คือแบบมีรถบริการเนาะทุกคน รถบริการฟรีก็คือรถ
แม่น รถบริการรับตอนฟรี
แม่น
รับส่ง
รับส่งรับส่งรับตอนอีหยังเขาเอิ้นเนี่ยรับส่งรับไปเวลาเฮาสิมาก็ได้เวลาเฮาสิกลับไปก็ได้สินะฟรีเด้อทุกคนจนฮอด
รับส่งรับ ฟรี
11 โมงกลางคืนเนาะ
แม่น
มีทั้งรถ
สะดวกสบายปีนี้นะ
มีทั้งรถเมล์รถก๊อกๆเนาะรถไฟฟ้าเนาะทุกคนคัก แต่ว่าเฮาบ่ได้ใช้บริการเนาะเฮาเอารถมาเอง
เอารถมาเอง
ไปเนาะ นั่งลงแล้วก็ยกแขนขึ้นเด้อ คันผู้ยกแขนขึ้นอันเพิ่นบ่มัดให้ไหน
เบิ่งพี่น้อง
เนาะ
คนเต็มเลยนี่คือบรรยากาศอยู่
นั่งลงแล้วยกแขนขึ้นนั่น เพิ่นรู้จักบอกว่าบ่ถ้าว่าบอกว่าอาจารย์นี่มัดแขนให้บ่ถ้าว่าเนาะ
ใกล้พระธาตุหลวงเลยเนาะ
แล้วมายกแขนขึ้นแล้วเพิ่นรู้ว่า
เหลือง เบิ่งอุ้ยบอม
แม่ออกความยกแขน
เบิ่งดีๆแม่บอมเบิ่งดีๆเห็นบ่แสงสีเหลืองพุ่งขึ้นเทิงฟ้านะ
มีตู้อยากมัดแขนเพิ่นก็มัดให้เนาะ
เออเห็น
เห็นบ่ พุ่งขึ้นแต่ว่าอยู่กล้องนี่บ่เห็นปานใดเนาะแต่ว่าเห็นตัวจริงนี่งามเลยทุกคนไปมื้อหน้าสิพาทุกคนเข้าไปเนาะ
โอ้ย
คนเต็มเลย
เบิ่ง
อัน
ทางนี้คนจะเต็ม
หลานสาวทั้งอัน
ยกขึ้นสูงๆเออ
อยู่ทั้งสี่สังวรนี่มาอยู่บ่มาเที่ยวบุญท่า
โอ้ทางนี้คนหลายว่ะ
แม่น
หลวงอยู่บ่เนาะเนาะ
ปีนี้คนหลายเบิ่งจนว่าอัดแน่งกันเลยเนาะ
หลานสาวน้ำผึ้งเพิ่นว่า
สิไปทางเดียวดีเฮาไปทางนี้บ่ไปเราเบิ่ง
บ่ฮู้เลย เนาะไปเบิ่งทางนี้เบิ่งว่าเพิ่น
ผู้ตู้เพิ่นอยากทุกข์อยู่หลานสาวน้ำผึ้งสี่สังวรเพิ่น
มีงานหยังคนหลายแฮงทางนี้ก็ได้
และไอ้เสือสุดไอ้เสือสีสังวรว่าซั่น เนาะยัง
ย่างมาทางโซนนี้ก็สิเป็นโซนสัตว์ปุ่มเป้าเนาะพี่น้องโอ้คนหลายแฮงพุ่นนะ
เดี๋ยว
นี่
ย่างไปนี่กัน
ทางนี้ก็สิเป็นโซนสัตว์ปุ่มเป้าเนาะน้องบอมเฮาสิไปมักอยากไปสัตว์ปุ่มเป้าอีกไหมยังบ่ลาบได้นะ
คนหลายพูดสัตว์ปุ่มเป้าแล้วมันกดดันพี่เอ้ย ไปย่างนี้ไหม
สิไปสัตว์เสือ นี่ เบิ่งหมดคืนก็เลาะบ่ทั่วเนาะทุกคนเพราะว่างานใหญ่แฮงคนก็หลายเนาะ เพิ่นเฮ็ดหยังอันนี้ คือมากหยัง <laughs> ทุกคนมาเลาะลิ้นบุญมื้อนี้เนาะเราก็เจอคนรู้จักหลายคนอยู่เนาะเราก็มาเจอไอ้ถูมทุกคนก็อาจจะคุ้นหูละ เป็นน้ำหาได้ผู้สาวนี้ <laughs> ผู้สาวงามเนาะมาผู้เดียวว่ะ เออ โดยปริ้นนำเด้อมื้อหน้าเด้อ นี่ทุกคนมาสะดุดอยู่วันนี้นะเฮาอยากโยนอันนี้นะ
จ่ายละตี
โยนเข้าตัวเดือก็ได้ใจแล้ว
จ่ายแล้ววะล่ะ จ่ายแล้ว
โยนเข้าตัวเลขแล้วก็เอาเครื่องตามนั้นลองเบิ่งเนาะ
สมมุติว่าโยนถึกอันสี่ลูกแต่ว่าถึกสองลูกก็ได้สองอย่างใช่ไหม โอ้ ลองเนาะ
ก็ลองแล้วไหมน่ะ
เสียงสี่ก่อนเด้อ
เสียงสีเด้อว้าวว้าวไอเดียก็ออกละ
เฮ็ดจังซี่ออกแล้วว่ะอ้าว โยนแทง
เอ้ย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 
บ่ได้ว่ะอ้าว
เอาเลข
ทุกคนเมื่อกี้นี่น้องบอมโยนไปได้จากลูกเนาะมันโยนแล้วมันเดยังมีทุกคนเดี๋ยวเบิ่งน้องอยู่เนาะเอาดีๆอยู่ เน่อยู่ บ่ได้
บ่ได้ตัวเล็ก
เน่ว่า <laughs> มันจะเสี่ยงกับการสั้นมุมเปาอีก
ย่างเลาะไปเลาะมาทุกคนเสียเงินไปแล้ว10,000 กีบเนาะ บ่ได้หยังกิน <laughs> บอกแล้วอย่าลิ้นอย่าลิ้น นี่บึ้งตอนนี้เขาก็ย่างมาเดินแล้วเนาะทุกคน คือเดินนี่ ว้าวกว้างแหงเนาะ นึกว่าห่างมดง่ายห่างสนอก <laughs> เมืองคนหลายเท่หลายว่าปุ่นนะ
อันไผที่เคยมาเที่ยวอันธาตุหลวงก็น่าจะเข้าใจเนาะว่าเดินธาตุหลวงกว้างแล้วก็
เดินธาตุหลวงกว้างส่ำใดเนาะ อันนี้ก็สิแม่นเฮือนจันทน์เนาะทุกคน ถ้าใผอยากเข้าไปก็เสียเงินค่าเข้าไป 10,000 กีบเนาะ เฮือนจันทน์
อันนี้ว่าเฮือนจันทน์
แม่น ย่างเข้าไปทางหลังพุ้นติบ่ ทางหลังพุ้น น่าจะแม่นทางหลัง อันนี้บ่แม่นดอก อันนี้แม่นอัน น่าจะแม่นอันนั้น
เฮือนจันทน์นี่แม่นเฮือนที่แบบอัน
บูฮาน แม่น สมัยบูฮานแต่ก่อน
มีการเช่าชุดเนาะ ชุดเท่าใดเฮาก็บ่ฮู้คือกัน
แล้วแต่ชุด บางชุดก็ 95,000 บางชุดก็แสนปลายประมาณนี้นะ แล้วก็ค่าเข้า 10,000 เนาะ น้องแฝดเห็นรีวิวเนาะทุกคน แต่ก็บ่ได้ให้ทันได้เข้าดอกมื้อนี้เนาะ เฮาสิพาทุกคนไปเลาะอีกก่อน มาบ่ฮู้ว่าไปทางใดได้ทุกคน มัน โอ้ย กว้างแฮงนะ บ่ฮู้ว่าสิไปทางใด ทางใดก็สับสนเนาะ ตอนนี้ก็สิพาทุกคนลองย่างเลาะเบิ่งตามอันนี้เลยเนาะ เบิ่งคนจนหลายแฮงพุ้นนะ ป้า พี่น้อง ตอนนี้คือไปหยังบ่ได้เลยเนาะ เบิ่งคนเต็มเลย อันไปบ่ได้ ทางนี้ก็สิแม่นโซนขาย โซนบูธเนาะ เขาเจ้ามาตั้งบูธก็สิเป็นแบบสินค้าต่างๆ เนาะ ทางนี้เนาะ คนก็อาจสิหลายๆ นิดนึง เพราะว่าของแถมหลายเนาะ <laughs> แต่เฮามานี่บ่ค่อยเห็น ย่างไปย่างมากะไปได้โซ่คนละโต ตอนนี้ก็คือเฮาก็สิย่างกลับไปหม่องเดิมเลยทุกคน โอ้ คนหลายแฮงเนาะ เฮาไปเฮาก็ไปจั่งใด เกาะแขนกันไว้ เกาะแขนกันไว้ เพราะว่าคนหลาย เดี๋ยวสิหลงกันเนาะ คนหลายหลายว่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานประเพณีบุญนมัสการพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ และงานวางแสดงสินค้าเนาะ ประมาณนี้เลยเนาะทุกคน 199,000 ກີບ ແຕ່ ຄົນຫຼາຍແຮງບ່ອນນີ້ນະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ຄືຊິເປັນຈຸດໃຈກາງຂອງເດີ່ນພະທາດຫຼວງວຽງຈັນເຮົາເນາະ ປະມານນີ້ ຈະມີການແຂ່ງຂັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ນ້ອງບອມລາວດູເໝືອນແບບດູຕັ້ງໃຈແຮງທຸກຄົນ ຕັ້ງໃຈແຮງ ຕັ້ງໃຈໃນການເບິ່ງແຮງ. ນີ້ກໍຊິເປັນຄົນຕໍ່ໄປເນາະ ເພິ່ນກໍໄດ້ຂຶ້ນມາຮ້ອງ. ແມ່ນ ຕົວນີ້ແບບຕື່ນເຕັ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນ. ດຽວເຮົາມາຟັງສຽງນຳກັນເນາະ.
ໄດ້ມາເຖິງຖິ່ນດິນແດນຜົ້ງສາລີ ດິນແດນຮັ່ງມີ.
ລ່າສຸດເຮົາຟັງເພງຈົນເພີນພີ່ນ້ອງພຸ້ນນະ ເຮົາກໍໄດ້ນັ່ງລົງເນາະ ເບິ່ງບັນຍາກາດ ຄືບອກເລີຍວ່າ
ເຈົ້າ ຜ່ານກັນໄປເນາະ ອີກໜຶ່ງໝາຍເລກຂອງພວກເຮົາເນາະ ຜູ້ເຂົ້າປະກວດ ໂອ້ ບໍ່ທຳມະດາເນາະ ການສົ່ງອາລົມຫຍັງຕ່າງໆຂອງເພິ່ນ. ສະບາຍດີນ້ອງ.
ອັນນີ້ກໍຄື
ສະບາຍດີ
ເພິ່ນມາຊົມເບິ່ງບັນຍາກາດການແຂ່ງຂັນຮ້ອງເພງຢູ່
ເພງນີ້ມີຄວາມໝາຍຫຍັງພິເສດກັບເຮົາບໍ່ ຈຶ່ງວ່າເລືອກເອົາເພງນີ້ມາຮ້ອງໃນການປະກວດຄັ້ງນີ້?
ໂດຍເນື້ອເພງ ເພງນີ້ກໍເປັນເພງໜຶ່ງທີ່ມີຄວາມໝາຍ.
ວ້າວ ຄົນນີ້ອາຍຸນ້ອຍແຮງທຸກຄົນ.
ຂໍຂອບໃຈ.
ແລະ ຂໍສຽງຕົບມືອີກຄັ້ງໃຫ້ກັບ DTEC.
ຟັງສຽງກົບຂຽດໂມ້.
ຫຼັງຈາກນີ້ເນາະ ເພິ່ນຮ້ອງເພງແລ້ວ ເພິ່ນກໍຊິມາປະກວດຟ້ອນເນາະທຸກຄົນ.
ບົ່ງບອກຊາວນາ ຈັດຫາຄາດລົດໄຖແດງ.
ນ້ອງໃສ ຫຼືວ່ານ້ອງອາເມີຍ ອາຍຸ 7 ປີ ໄດ້ຮັບຕຳແໜ່ງຮອງອັນດັບໜຶ່ງ ມິນິມິສຈູເນຍໄອດອລເວີລາວ 2024 ຂໍສຽງຕົບມືໃຫ້ແດ່.
ຜູ້ທີສາມ ນ້ອງຈັນວິວອນ ພົມມະຈັນ ຫຼື ນ້ອງນ້ຳເພັດ ອາຍຸ 6 ປີ ໄດ້ຮັບຕຳແໜ່ງຮອງອັນດັບໜຶ່ງ ມິນິມິສໂກລບອລລາວ 2024 ຂໍສຽງຕົບມືໃຫ້ແດ່. ລຳດັບຕໍ່ໄປ ນ້ອງສຸມິນຕາ ພົມມະຈັນ ຫຼືວ່ານ້ອງໄອດາ ອາຍຸ 10 ປີ ໄດ້ຮັບຕຳແໜ່ງຮອງອັນດັບໜຶ່ງ Little Miss Global Laos 2024 ຂໍສຽງຕົບມືອີກຄັ້ງໜຶ່ງແດ່.
ມີແຕ່ຄົນງາມໆ ສວຍໆ ນ້ອຍແຕ່ວ່າເກັ່ງຄວາມສາມາດຫຼາຍເນາະ. ນ້ອຍມາກ ມີແຕ່ຄົນອາຍຸເລີ່ມຕົ້ນ.
ຂໍສຽງຕົບມືເປັນກຳລັງໃຈຈາກທ່ານຜູ້ຊົມໃຫ້ກັບນ້ອງໆຂອງເຮົາອີກຄັ້ງໜຶ່ງແດ່.
ທຸກຄົນ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາໄປເລາະຢູ່ບຸນພະທາດຫຼວງມາແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ເຮົາກໍຫິວເຂົ້າເນາະ ຕອນນີ້ກໍມາແວ່ກິນເຂົ້າປຽກເນາະ ນີ້ເລີຍເນາະ ເຂົ້າປຽກຂ້າງທາງ ເພິ່ນວ່າແຊບໄດ໋.
คุณจะรับได้ไหม
ອັນດຽວກໍ
ທຸກຄົນ ຕອນມານະ
ຖ້າຊິຈີບນ້ອງບອມກັບນ້ອງຢູ ນ້ອງຢູ ນ້ອງບອມຊິພາກິນເຂົ້າປຽກຂ້າງທາງນີ້ແຫຼະ. ຕອນມາ
ວ່າຊິພາທຸກຄົນຂຶ້ນລົດອັນນີ້ນະ.
ແມ່ນ ລົດອັນນີ້ແຫຼະ. ອັນນີ້ຄືຂີ່ຟຣີເນາະ 50 ປາຍຄັນເນາະທຸກຄົນ ເພິ່ນໃຫ້ບໍລິການຂີ່ຟຣີເນາະ.
200 ຄັນເນາະ ແມ່ນວ່າ 50 ປາຍຄັນ
54 ຄັນ
ໃຫ້ບໍລິການຟຣີ ຊອກລົດບໍ່ເຫັນທຸກຄົນ.
ເພິ່ນຈະມີຈຸດເປົ້າໝາຍແຕ່ລະບ່ອນເນາະ ແລ້ວກະຂີ່ຟຣີ. ມາ ມາທຸກຄົນ ມາກິນເຂົ້າປຽກນຳກັນເດີເນາະ. ຕອນນີ້ກະສັ່ງເຂົ້າປຽກມາແລ້ວເນາະ ເປັນເຂົ້າປຽກໝູກອບເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ກະຊິປະມານນີ້ເນາະ ດຽວນ້ອງຢູປຸງກ່ອນເດີເນາະ. ມີກະເ ບໍ່? ຊອກເບິ່ງໄໝ? ດຽວນີ້ຫັ້ນກິນກະປິແລ້ວຫວາ? ຢາກກິນ. ມາເດີພີ່ນ້ອງ ປ້າ ເປັນຕາແຊບຂະໜາດນີ້. ຮະ? ແຕ່ວ່າໂຕະເຮົາບໍ່ມີ. ຊອກກະປິ ບໍ່ເອົາແລ້ວຫວາ?
ແລ້ວ
ຂອບໃຈ.
ຄົນນີ້ກໍຕຳກະປິພໍແຮງລະ. ໂອ້ ໄປພີ່ນະ ກະປິກັບກະປິບໍ່ກິນກັນ. ລາວຊຽງຂວາງບໍ່ເຈົ້າ?
ບໍ່ ຢູ່ໄຊສົມບູນ.
ໂອ້ ໃກ້ກັນເນາະ.
ໂດຍ ຢູ່ໃກ້ກັບຊຽງຂວາງ.
ລູກອະໄລ ເຈົ້ານ້ອຍເມືອງຄອນ ແມ່ນບໍ່?
ຮະ?
ລູກເຈົ້ານ້ອຍເມືອງຄອນນະ ໄຊສົມບູນນະ. ເອົ້າ ເວົ້າໄທຊຽງຂວາງເດ້.
ກັບກະປິເນາະ.
ຮະ? ດຽວ ເອົາພີໃກ້ກ່ອນ ເພາະວ່າເພິ່ນຊິຄົ້ນຄວ້າເບິ່ງແຮງເດ້. ນັກຄົ້ນຄວ້າໄດ້ເລີຍ.
ອະລ່ອຍຄ່ະທຸກຄົນ. ນ້ອງບອມຂອງເຮົາ ແຊບບໍ່ນ້ອງບອມ? ໄປທ່ຽວໄມ່ໄດ້ກິນອະໄລເລີຍທຸກຄົນ ໄປນັ່ງເບິ່ງເພິ່ນອັນປະກວດ ແຕ່ວ່າ 2 ຊົ່ວໂມງເນາະ ນ້ອງບອມເນາະ ໄປນັ່ງເບິ່ງເພິ່ນປະກວດ. ຢາກກິນຂະໜົມບາບີ ອອກມາບໍ່ເຫັນລະ ຕອນໄປຍັງເຫັນຢູ່ ຕອນມາບໍ່ເຫັນ.
ເຈົ້າຂອງຮ້ານກັບ ຂາຍໝົດແລ້ວເພິ່ນກໍກັບ.
ແມ່ນຫວາ?
ໜ້າຈະແມ່ນເລີຍ.
ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ດຽວເຮົາຂໍຕົວກິນກ່ອນເດີເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍຊິປະມານນີ້ແຫຼະເນາະທຸກຄົນ ເຮົາພາທຸກຄົນໄປທ່ຽວບຸນທາດຫຼວງເນາະ ນະມັດສະການພະທາດຫຼວງ ບຸນນະມັດສະການພະທາດຫຼວງເນາະ. ແລ້ວກະຫຼັງຈາກກັບກະພາກັນມາແວ່ກິນເຂົ້າປຽກເນາະທຸກຄົນ. ດຽວຕໍ່ໄປເນາະທຸກຄົນ ລໍຕິດຕາມເບິ່ງ EP ຕໍ່ໄປເນາະ ຖ້າເປັນຈັ່ງໃດນ້ອງບອມນ້ອງຢູຊິພາທຸກຄົນໄປແຫ່ພະທາດເຜິ້ງເນາະທຸກຄົນ. ກໍເປັນຄັ້ງແລກຂອງເຮົາສອງຄົນຄືກັນເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າມື້ອື່ນນີ້ເພິ່ນຊິເຮັດຫຍັງແດ່ເນາະທຸກຄົນ ຕ້ອງລໍລຸ້ນເນາະ. ມື້ອື່ນນີ້ເຊື່ອວ່າຄົນຫຼາຍແນ່ນອນ ເພາະວ່າ 18 ແຂວງ ເຂົາເຈົ້າຈະມາລວມຕົວກັນຢູ່ບ່ອນນີ້ແຫຼະເນາະບອມເນາະ. ເຮົາບໍ່ເຄີຍເຫັນໃຜ ເຮົາກໍຈະໄດ້ເຫັນເນາະ ຄົນທີ່ຢູ່ໄກເນາະທຸກຄົນ. ບາງຄົນກໍຢູ່ໄກໆແທ້ກໍບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ມາເນາະ. ມື້ນີ້ກໍເຫັນຄົນຮູ້ຈັກຫຼາຍຄົນຢູ່ເນາະ ເຂົ້າມາທັກທາຍກັນເນາະ. ມື້ນີ້ກໍພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງງານປະກວດ ເພິ່ນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຕັດສິນໃຈ ເພິ່ນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຕັດສິນຊ້ຳເນາະທຸກຄົນເນາະ ວ່າຜູ້ໃດຊະນະຫຼືບໍ່ທັນຊະນະເນາະ. ໂອ້ຍ ຫວາດສຽວເດ້ກາງທາງນີ້ເນາະ.
ໜ້າຈະຕັດສິນມື້ນີ້ແລ້ວກະມື້ວັນທີ 27 ແຂ່ງໃໝ່ເນາະ.
ໂອເຄເດີທຸກຄົນ ຄລິບນີ້ເຮົາກະຊິຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເດີເນາະ. ຖ້າເປັນຈັ່ງໃດກະຝາກທຸກຄົນເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງບອມນ້ອງຢູເດີເນາະ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ໃຫ້ນ້ອງບອມນ້ອງຢູເດີ. ບາຍບາຍ ລາກັນກ່ອນເດີເນາະ.
ເຮັດເວີຍ.